สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะนอกจากคุณนะ ในความสัมพันธ์นี้นะเขามีคนอื่น มีคนคุยคนอื่นอีกไหมนะคะ นอกจากคุณ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณกับเขาในตรงนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะ Page of Pentacles ค่ะ Justice 9เหรียญค่ะ 2ดาบ และ 8ถ้วยนะคะ ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเริ่มคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในตรงนี้อยากจะชัดเจน อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ ตัวชาวธาตุน้ำนะ ถูกอกถูกใจเขาค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ถามว่าในรักครั้งนี้ถูกใจไหม ถูกใจ คุณรู้สึกถูกใจถูกชะตา แล้วก็ มันมีความสุขอะที่เขาอยู่ใกล้ๆ แต่ก็บอกเลยว่าขาดเรื่องเวลาในตรงนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ เขาอาจจะเป็นคนที่โอเคแหละ perfect แหละ แต่ว่าเวลาไม่มีให้คุณในตรงนี้มันทำให้คุณคิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์นะ สองดาบค่ะ มันเหมือนตัดสินใจไม่ถูกนะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่คุณต้องการที่จะมีไว้ในความสัมพันธ์ คุณอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อค่ะ 8ถ้วย กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจนะ กลัวอกหักค่ะ กลัวทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปดังที่คิดนะในตรงนี้ ก็เป็นคนที่คุยกันมาสักพัก แต่มันเหมือนอยากหาความชัดเจน อยากหาความ มั่นใจอะค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขา ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ Eight of Cups The Chariot Eight of Pentacles Nine of Wands Page of Wands โอเคค่ะ พลังงานของเขานะ เขารู้สึกจริงจังกับคุณค่ะ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณแบบจริงจังชัดเจน อยากที่จะคบ อยากที่จะดิว แบบจริงจัง แต่ว่าในตรงเนี้ย The Chariot ขึ้นมาค่ะ เขาอาจจะเป็นมนุษย์งาน บ้างาน ไม่มีเวลาในตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเขาอาจในช่วงนี้อาจจะงานเข้าโปรเจกต์เยอะ ทำให้ไม่มีเวลาให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในตรงนี้ แต่ก็บอกเลยนะว่าเขาชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองค่ะ เขาอยากจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะ เขาถูกสเปคถูกใจคุณในตรงนี้ แล้วก็เหมือนเขามีใจให้คุณแล้วค่ะในตอนนี้นะ พลังงานของเขาก็ชัดเจน พลังงานของคุณก็ต้องการจะชัดเจน แต่มันยังมีความรู้สึกหวาดระแวง มีความรู้สึกหวั่นใจเนาะ ค่ะ ในตรงนี้ก็มาดูกันนะคะว่า เขาคุยกับคนอื่นอีกไหมคะ นอกจากคุณนะ นอกจากคุณแล้วเขามีคนอื่นอีกไหมคะ Eight of Swords ค่ะ The Hanged Man Queen of Pentacles The Hermit Queen of Wands เขาน่าจะไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกับคุณนะคะ มันไม่ได้ราบรื่นไง มันมีอุปสรรค มีปัญหา เพราะว่าเรื่องเวลาที่เขา balance ไม่ได้ เขาจัดการไม่ได้นะ ในตรงนี้ถามว่าเขาเครียดไหม เขาเครียดค่ะ เขาคิดหนักไหม คิดหนักนะ แล้วก็เป็นกังวลใจด้วย กลัวว่าเหมือนมันจะไม่ ความรักจะไม่มั่นคงนะ ก็กลัวก็กังวลใจอยู่ แต่ตัวเขาเองอะค่ะ ด้วยบุคลิกของเขานะ บุคลิกเขาอะเป็นคนที่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกค่ะ ในตรงนี้บางครั้งบางทีเขาอาจจะมองข้ามการใส่ใจในรายละเอียดของความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับเขาอาจจะมีการโทร contact ติดต่อ แต่เขาขาดเรื่องเวลาที่จะมาพบคุณ เขาขาดการ take care คุณทางด้านเหมือนความใกล้ชิดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขายังให้เวลากับคุณไม่ได้นะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ต้องการคบกับคุณยาวๆ ถามว่าเขามีคนอื่นไหม เขาไม่ได้มีคนอื่น เขายังไม่ได้คุยกับใครคนใหม่ เพราะเนื่องด้วยแค่ตัวเขาเองในตรงนี้ เขาก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้วนะ ก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น แล้วเขาก็ไม่อยากคุยกับใครเล่นๆ เขาอยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะ เขาชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองนะในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ King of Cup 5ไม้ 4ดาบ 3ถ้วย และ The Fool ค่ะ ถามว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาก็อยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อนะ แต่เขาก็รู้แหละค่ะว่าตัวเขาอะไม่มีเวลา แต่เขาก็พยายามที่จะดูแลคุณด้วยแบบ support คุณได้แบบอย่างดีอะค่ะในตรงนี้ เพียงแต่เขาไม่มีเวลาให้ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณถามว่ามีไหม เขาเครียดไหม เขาเครียด แต่เขาไม่ได้อยากที่จะ move on หรือว่าเขาไม่ได้อยากที่จะหนีหายไปไหนนะ เขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณต่อค่ะในตรงนี้ พลังงานของ3ถ้วยนะ จริงจังชัดเจนชอบค่ะ ถูกอกถูกใจตรงท้ายตรงสเปค คุณเป็นคนที่เขาเจอแล้วเขาปิ๊งอ่ะ เป็นคนที่อยู่ในใจเขาอยู่ตอนนี้ค่ะ ที่คุณเจอคุณพบคุณปิ๊งกับเขาเนี่ยมันน่าจะจาก การ งานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะในตรงนี้ค่ะ หรือการประชุมหรือเพื่อนของเพื่อนหรือรักในสายงานก็เป็นไปได้นะคะในตรงนี้ The Fool เข้ามาค่ะ ในตรงนี้ตอนนี้นะ เขาไม่อยากเครียด เขาไม่อยากที่จะ ทำอะไรให้มันกดดันตัวเองไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าในตอนนี้ก็บอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะเครียดอยู่แล้วที่เขาไม่มีเวลาให้คุณ เขาก็เหมือนหยุดทบทวนตัวเองเหมือนกันนะว่า ยังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อได้ไหม ในตรงนี้เขาคิดเขากังวลใจนะ กลัวคุณจะเปลี่ยนใจ กลัวคุณจะไม่ให้โอกาสเขาค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าช่วงเวลาที่อยู่กับคุณเขามีความสุขนะ พลังงานของ The Fool เนี่ยยังไงแล้วเขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อ แต่เพียงแต่ว่าจะให้เขาจริงจังชัดเจนเลยนะ ตรงเนี้ย เขายังไม่สามารถที่จะทำได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าเขาติดงานเขาไม่มีเวลาค่ะในตรงนี้ อุปสรรคปัญหาของเขาคือเรื่องงานคือเรื่องเวลานะ เหมือนเขามีภาระรับผิดชอบทางด้านเขาฝั่งเขาค่ะ ที่ต้องทุ่มเทให้กับตรงนั้นก่อน เพราะเขาเป็นคนที่อาจจะอยู่ในเลเวลที่ ต้องรับผิดชอบงานมาก ในตรงนี้ค่ะ ทำให้เขาไม่มีเวลานะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมคะ ระหว่างคุณกับเขา สี่ไม้ค่ะ Wheel of Fortune Temperance สามเหรียญ หกดาบ สองไม้ The Magician เก้าถ้วย King of Wands และ Nine of Pentacles โอเคค่ะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ บอกเลยค่ะ คนคนนี้เขาต้องการที่จะจริงจังอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในตอนนี้นะ ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะคิดขนาดนั้นได้ เพราะเขารู้ตัวเองว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ และเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่รอเขาค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่า ใจของเขาหรือบริบทของเขาในตรงนี้อยู่กับงานค่ะ โฟกัสที่งานเป็นหลักนะ ใช่ค่ะ เขาต้องการที่จะจริงจังกับคุณโดยที่ว่า Wheel of Fortune เข้ามานะคะ พลังงานของความรักความสัมพันธ์มันจะค่อยๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่ะ ในตรงนี้มันก็จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวต่างๆนะ จนแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเหมือนกับว่า มีความเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้กันมากขึ้นค่ะในตรงนี้ Temperance เข้ามาค่ะ สามเหรียญค่ะ ก็บอกเลยว่าอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันต่อ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่ มีน้ำใจนะ ซึ่งก็ตรงกับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่คุณใช้เหตุผลในความรักเหมือนกัน คุณมีน้ำใจกับคนรักเหมือนกัน คุณเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่เทคแคร์ดูแลคนรักเป็นอย่างดีค่ะ ในตรงนี้นะคะ พลังงานของสามเหรียญนะ มีโอกาสที่จะพัฒนาอยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมั่นคงไปเลยค่ะในตรงนี้ มีโอกาสที่จะ คบกันอย่างเปิดเผยชัดเจนจริงจังนะคะ ในตรงนี้ พลังงานของ6ดาบค่ะ บางครั้งบางทีก็คิดที่อยากจะ move on จากความสัมพันธ์นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความที่เขาไม่มีเวลา ไม่แบบ หาเวลามา take care คุณอะในตรงนี้ก็มีความน้อยใจนะ แต่ได้แค่คิดค่ะ ไม่ได้ทำเนาะ เพราะพลังงานของสองไม้เข้ามาแล้วค่ะ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกความห่างๆ ความอ้างว้าง ความ เหงาอะค่ะ เข้ามาครอบงำนะในตรงนี้ พลังงานของ The Magician ค่ะ ก็บอกเลยค่ะ ยังไงแล้วเนาะ คุณใช้หัวใจนะคะ ในความรักครั้งนี้ค่ะ บอกเลยค่ะว่าจะมีการสานความสัมพันธ์กันแม้แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคกันบ้าง มันก็ได้แบบเคลียร์ไปเป็นเปาะๆนะ เหมือนเกิดอะไรขึ้นคนทั้งคู่ได้คุยกันเคลียร์ใจกันค่ะ ในตรงนี้มันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันพัฒนากันได้นะ พลังงานของ9ถ้วยค่ะ เขาเป็นรักสายเปย์เขาสามารถ take care ดูแลคุณได้ เขาสามารถ support คุณได้นะในตรงนี้ King of Wands ความรักความสัมพันธ์จะกลับมามั่นคงขึ้นชัดเจนขึ้นค่ะ เขาจะจริงจังกับคุณ เขาก็จะคบคุณแบบเปิดเผยนะ Nine of Pentacles ค่ะ ยังไงแล้วยังมีใจให้กันนะ คุณทั้งคู่มีใจให้กัน มีใจตรงกัน พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันค่ะในตรงนี้ พร้อมที่จะฟันฝ่า และพร้อมที่จะจับมือเดินเคียงกันไปค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคู่ของคุณยังอยู่ เขายังอยู่ คุณยังอยู่ในตรงนี้นะ ก็ยังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันไปได้ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ ในบริบทที่ว่าเขามีคนอื่นไหมคะ ในตรงนี้นอกจากคุณนะ ก็บอกเลยว่าเขายังไม่ได้มีคนอื่นนะคะ เขาอยู่ในช่วงที่ งานถาถมเขา มีอุปสรรค มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องครอบครัวที่เขาจะต้องแบบ จัดการอะไรปัญหาเหล่านี้ค่ะในตรงนี้ เขาเลยไม่มีเวลาให้กับคุณนะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าใจเขาต้องการจริงจังกับคุณ เพียงแต่ว่าณตอนนี้นาทีนี้ เขาขอโฟกัสที่เรื่องงานก่อนนะ ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์จะกลับมาชัดเจนขึ้น แล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์กันมากขึ้นค่ะ ยังไงมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ